โอ้โหชาวบ้านทั่วไปหรือผู้ชุมนุมเนี่ยอาจารย์เห็นไหมครับ ต้องลำบากลำบนนะฮะอยู่ตามวัดตามวาในที่ต่างๆแต่ตัวเขาเองเป็นยังไงครับ
ครับ
เดินช้อปปิ้งอย่างสุขสบาย
พร้อมลูก แต่นี่เอาลูกมากลายเป็นโล่
ครับ
เอาลูกมาไปยืนอยู่ที่รั้ว
ครับ
ยางรถยนต์
ครับ
โอ้ดูแล้วมันเวทนาเอาเด็กเอาเล็กมากลายเป็นตัวกันเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาสลายการชุมนุมเป็นโล่มนุษย์
โอ้โห
แต่ลูกของตัวเองเอาไปอยู่ต่างประเทศเดินช้อปปิ้งเดินดูโรงแรมพัก
ครับ โอ้
หรู แล้วก็ชอบของมีตราเหลือเกิน มันอะไรกันนักหนาใช่ไหมครับ
เอาละเท่านั้นไม่พอครับอาจารย์
ครับ
แกไปเที่ยวเมืองคาน แล้วก็ยังทวิตมานะ แหมบอกว่าดีอกดีใจที่คนไทยเนี่ยได้รางวัลปาล์มทองคำ เรื่องลุงบุญมีระลึกชาติได้
โอ้
นะฮะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องชนชั้นหรือไง
เป็นเรื่องชนชั้น นะฮะแล้วก็เป็นหนังที่ได้รางวัลภาคภูมิใจตัวคุณทักษิณก็ภาคภูมิใจ
โอ้เขาเนี่ยกำลังคิดว่าเขากำลังต่อสู้เพื่อไพร่ใช่ไหม่
แม่ ใช นะครับ
โอ้
พอเป็นอย่างนี้ทวิตมาอย่างนี้ปั๊บแม่คุณเทพไทยเสนพงศ์
เขาว่าไง
พันตำรวจโททักษิณไปเมืองคานก็อยากจะสร้างหนังด้วย โดยสร้างหนังชื่อ สอดคล้องกับลุงบุญมีระลึกชาติเป็น ลุงบุญแม้ว ไม่ระลึกถึงชาติ นะครับเข้าประกวดด้วย
โอ้โหนี่คมคายมาก
แม
แล้วเขาบอกหรือเปล่าว่าจะได้รับรางวัลอะไร
่ จะได้รับรางวัล ทรพีทองคำ
โอ้อันนี้ก็สุดยอดเลยนะครับเอาล่ะครับนั่นก็เป็นปมใหญ่ในเรื่องที่พัวพันกับเรื่องของการออกหมายจับในฐานะเป็นผู้ก่อการร้าย
ครับ
นะครับถ้างั้นเราจะพักกันสักครู่ดีไหม
ครับ
และเดี๋ยวเรากลับมาเรามาดูปมอื่นๆกัน
ครับ
เรื่องของการมี กติกาที่ดี พอเหมาะ แล้วก็มีการเคารพปฏิบัติตามกฎกติกาแล้วก็หากว่ามีการฝ่าฝืนก็จะต้องมีการ มีมาตรการลงโทษที่เฉียบขาด กฎกติกาในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้หมายจำเพาะไปที่กฎหมายบ้านเมืองเท่านั้นกฎหมายหรือข้อบังคับก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่มันอาจจะรวมไปถึงเรื่องสภาพความเป็นจริงของสังคมสภาพความเป็นจริงของตลาด สภาพจิตใจ ของคนที่มีหิริโอตตัปปะรวมอยู่ด้วยผมคิดว่าถ้าจะต้องเน้นเนี่ยก็คือเน้นเรื่องการมีเนี่ยกฎกติกาแล้วเคารพแล้วก็มีการติดตามมีการบังคับใช้ เราทำงานบริหารธนาคารพาณิชย์อยู่ก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจการเงิน ธุรกิจอื่นๆของลูกค้าเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องมีเรื่องที่ได้พูดถึงอยู่ในใจในการทำธุรกิจของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในขององค์กรนั่นก็บทบาทหนึ่งอีกบทบาทหนึ่งเราก็เป็นสมาชิกในสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงข้อคิดเห็นในสถานที่ในโอกาสต่างๆนี่เราก็จะต้องพยายามชี้ให้เห็นความสำคัญของเรื่องราวนี้นะครับ
เมืองไทยจะน่าอยู่ได้อย่างไร ไม่จำเป็นต้องรอให้ยุบสภา ไม่จำเป็นต้องรอให้เลือกตั้งใหม่ ไม่จำเป็นต้องรอให้ฆ่ากันตาย 999 วันนานเกินพอที่คนรุ่นเราจะทำอะไรดีๆเพื่อคนรุ่นต่อไป พบกับ 9 คน 9 คมคิดเพื่อประเทศไทยก้าวหน้า หนังสือสร้างเมืองไทยให้น่าอยู่ใน 999 วัน
อาจารย์วันชัยครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาสภาทนายความได้มีแถลงการออกมา5ข้อ
ครับ
น่าสนใจมากว่า สภาทนายความมีบทบาทในครั้งนี้สอดคล้องกับสถานการณ์และจะออกมาช่วยสังคม
ครับ
แต่ว่าผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีก็จะต้องขอให้อาจารย์ช่วยคลายปมในฐานะที่เป็นทนายความเป็นนักกฎหมาย
ครับ
เราไปดูว่า บางข้อที่ท่านนายกศักดิ์กอแสงเรืองนายกสภาทนายความได้ออกมาแถลงไปดูข้อแรกกันก่อนก็แล้วกัน
ครับ
ความเสียหายของประชาชนจากการชุมนุมจากการวางเพลิงจากการปล้นสะดมประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้กระทำ ซึ่งเป็นตัวการ จากผู้สนับสนุนจากผู้ใช้ผู้จ้างวาน รวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหลาย ที่จะให้ได้รับการชดใช้ อย่างถูกต้องครบถ้วนและเป็นธรรมประชาชนสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความได้ในขณะเดียวกัน เงินของรัฐเงินของภาษีอากรที่นำไปเยียวยานั้น รัฐจะต้องไล่เบี้ยจากผู้กระทำความผิด จากผู้ใช้จ้างวานจากผู้สั่งการ ทั้งหมดนะครับเพื่อไม่ให้เงินภาษีของประชาชน ต้องรั่วไหลสูญหายไปโดยไม่ถูกต้องโดยไม่เป็นธรรมนะครับ
อาจารย์วันชัยครับ
ครับ
ใครจะเป็นคนขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความและจะขอความช่วยเหลือเพื่อฟ้องร้องในประเด็นใดในเรื่องอะไร
ก็คนที่ได้รับความเดือดร้อนคนที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดเนี่ยมาขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความได้ และสภาทนายความเนี่ยเมื่อสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับดูพยานหลักฐานแล้วพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือได้ก็จัดทนายความฟ้องร้องให้ แน่นอนในส่วนของคดีอาญาเป็นเรื่องของรัฐที่จะจัดการกันต่อไป หรือประชาชนที่ได้รับผลกระทบถ้าเป็นคดีอาญาประสงค์อยากจะให้สภาทนายความฟ้องร้องดำเนินการให้ก็พร้อมที่จะดำเนินการให้เหมือนกัน
พูดง่ายๆว่าสามารถดำเนินการได้ทั้งแพ่งและอาญา
ถูกต้องครับ
แม้อาญารัฐก็จะดำเนินการให้แต่ถ้าประสงค์จะทำเองก็ทำได้
ทำได้ครับ
โอ้
เพราะเรื่องอย่างนี้เราถือว่าเป็นเรื่องผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่ ในหลักการแล้วเนี่ยสภาเขาจะช่วยเหลือก็คือ ยากไร้และไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่กรณีนี้เป็นเรื่องที่ได้รับผลกระทบจากคนจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยคนบางคนบางกลุ่มบางเหล่านะฮะเขาอาจจะไปทำเองโดยลำพังเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่สะดวกนะฮะ
เช่นแม่ค้าขายเสื้อผ้า ที่อยู่ในเซ็นเตอร์วันหรืออยู่ที่สยามสแควร์ถูกเผาพินาศเรียบร้อยมีเงินเพียงแค่ลงทุนสักล้านสองล้านไม่เหลือเลยบางคนออกมาด่าเละเทะอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับยากไร้หมดเนื้อหมดตัวอย่างนี้ก็ทำให้ เอาละประเด็นที่อาจารย์ถามเนี่ย ผมก็อยากจะคลายปมตรงประเด็นที่ว่าเผาเซ็นทรัลเวิลด์ เผาบ้านคนเผาธนาคารทำลายทรัพย์สินต่างๆเยอะแยะ เสียหายกันเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน
ครับ
เราจะปล่อยให้ไอ้คนที่มันทำลายคนที่มันเผาบ้านเผาเมือง ลอยนวลโดยไม่ต้องรับผิดชอบเลย
อืม
อาจารย์ครับบางจังหวัด
อืม
เผาศาลากลางเผาสถานที่ราชการ
อืม
เห็นหน้ามันจะ
อืม
เห็นตัวมันชัดเจน
อืม
และบอกว่ามันเผาไม่ต้องรับผิดชอบ และก็บรรดาแกนนำบางคนที่ชุมนุมบางคนที่เป็นคนยุยงส่งเสริมรวมทั้ง จัดการชุมนุมอ้างว่าเป็นแกนนำ
และมีคนออกมาประกาศภารกิจ ถ้ามีอะไรเกิดที่กรุงเทพให้ไปชุมนุมกันที่ศาลากลาง
ครับ
แล้วบางคนบอกภารกิจบอกว่าเผามันทุกตารางนิ้วเผามันให้หมด
ครับ
มีความผิดผมรับผิดชอบเองมีพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่นะฮะ
ณัฐวุฒิใสยเกื้อก็พูดใช่ไหม
ใช่ครับ
จตุพรพรหมพันธ์ก็พูดใช่ไหม
ใช่
ทักษิณก็พูดใช่ไหม
ใช่
วีระก็พูดใช่ไหม
ใช่
อ้าว
ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันเชื่อมโยงสอดรับกับผู้กระทำทั้ง